นี่กำลังถอดตู้แอร์อยู่ Vios gen หนึ่ง อันนี้ถอดฝาบนมาแล้วครับ จะถอดไม่เยอะถอดแค่นี้แหละ Vios gen หนึ่ง ตอนนี้มาน้ำยาน้อย คาดการณ์ว่าคอยล์เย็นรั่ว ตู้แอร์ออกไปแล้วครับตู้แอร์ออกไปแล้ว ตู้แอร์ออกไปแล้ว ตู้แอร์เรียบร้อยแล้ว ตู้แอร์ออกไปแล้วครับออก ตรงนี้ถอดนี่ถอดง่ายๆถอดไม่ยากตัวนี้ นี่ก็ vacuum เรียบร้อยแล้วครับ vacuum เรียบร้อยแล้วข้างนอกนี่ประกอบเรียบร้อยแล้ว ข้างนอกมีล้างแผงเปลี่ยนไดเออร์ ถอดถ่ายน้ำมันคอมใหม่ vacuum เรียบร้อยแล้ว เอาสายก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ข้างในนี่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ ข้างในประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้ว ประกอบไปแล้ว รุ่นนี้ทำบ่อยครับ นี่ก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็น เดือนแรกของปีครับ กับโตโยต้าอาทิตย์ไม่ใช่อาทิตย์ Toyota Vios gen หนึ่ง Vios gen หนึ่งข้างในประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิบหกสิบหก แปดองศาเท่ากันนะ เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบหก